ฝนตกปรอยๆตั้งแต่ช่วงบ่าย ทำให้บรรยากาศของหอพักหญิงเก่าในมหาวิทยาลัย ยิ่งดูเงียบเหงา และเย็นเยียบมากกว่าปกติ เสียงน้ำหยดจากรางน้ำที่รั่ว กระทบกับถังพลาสติกใบเก่า ดังเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ และทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน จะมีเสียงกรอบกรากของใบไม้แห้ง ที่ติดอยู่ตามซอกหน้าต่างไม้ผุพัง ในค่ำคืนนี้ อิงฟ้านอนหลับตั้งแต่หัวค่ำ เพราะรู้สึกปวดหัวมาทั้งวัน แต่ไม่ถึงชั่วโมงดี เธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อเย็นเต็มแผ่นหลัง หัวใจเต้นรัวและภาพในหัวก็ยังชัดเจนอย่างน่าประหลาด ในฝัน เธอเห็นประตูห้องหนึ่งที่เปิดแง้มอยู่ ด้านในมีแสงไฟสลัวสลัว คล้ายกับหลอดไฟที่กระพริบติดติดดับดับ เงาของฝ่าเท้าคู่หนึ่งเดินวนซ้ำๆ ไปมาภายในห้องนั้น เลือดสีเข้มค่อยๆซึมเปื้อนจากพื้น กระจายเป็นเส้นทางยาว แต่ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีร่างของผู้คน มีเพียงเสียงฝีเท้าชัดเจน และแรงอารมณ์บางอย่าง ที่